นี่เราอยู่ที่ร้านครัวผู้พันพังงานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านก็มีทั้งเมนูอาหารจานเดียว ข้าวผัดก๋วยเตี๋ยว อะไรอีก
น่าจะสามกิโล
แล้วก็เป็นแบบกับข้าว กับข้าวแล้วก็มีแกงต่างๆ ซีฟู้ดก็มี เป็นแบบสลัด เป็นยำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ส้มตำ เมื่อกี้นี้เราสั่งส้มตำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ข้าวส้มตำข้าวโพดไป แล้วก็เป็นพวก เอ่อ หมึกบวกกุ้งอะไรพวกนี้
อิ่มเลย
เมนูก็จะประมาณนี้ ไข่เจียว ไข่เจียวแบบฟูๆเลยเนาะ ธรรมดา แล้วก็อันนี้ โอ้โห ดู ของโปรดเลยจ้ะ เห็ด ต้มจืด
สาหร่าย
เห็ดสาหร่า ย
ขอบคุณค่ะ
ตำข้าวโพดใช่ไหม ว้าว
ใช่ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ไล่ย้อนนี่ทรมาน
คือแค่ได้กลิ่นก็น้ำลายสอแล้วว่า อันนี้ผัดเผ็ดหมูป่า นี่ครั้งแรกนะเนี่ยที่จะกินหมูป่าเนี่ย
แล้วก็มีผักแกล้มด้วย
เพราะว่าเป็นเมนูแนะนำของร้านนี้เลย
เลมอน
เป็นไฟรายจ้ะ ของเด็ก เด็ก happy ไหมคะ แม่จะลองชิมนี่หมูป่าดูสิ
อืม ค่ะ
อืม
แดงจัดเลย ถึงเขืองเนี่ย
เครื่องแกงเข้มข้นมาก อร่อย แต่คือหมูป่า มันจะออกแบบเนื้อแน่นๆหนืดๆ มากกว่าหมู
ต้องกินอาหาร
ก็ข้าวผัดจ้า
ค่ะ
ข้าวผัดกุ้งของโปรดเด็กเหมือนเดิม
นี่ไม่กินข้าวกับลิ้นเลย
ก็จะเป็นต้มจืดซุป สาหร่ายเห็ดอ่ะ
ถ้าลิ้นทำงานนั่นจะบอกเลยว่าเดี๋ยวมันเกิด
อร่อยไหม อร่อย เป็นไงลูกรสชาติข้าวข้าวข้าวผัดกุ้ง
อร่อย
นัวไหม อร่อยไหม ลองชิมดูดิ หืม ไม่กรอบอ่ะ
อืม
อร่อยเนาะ
ส้มตำกินร้อย
อันยาวๆเลย
ทอดซอสไฟอร่อยมากเลยอะ
จมูกปลาก็ร้อย
ไข่เจียวจ้า อ่ะ
อืม
หก เป็นไง
อร่อย
อร่อยทุกอย่าง คอนเซปต์ปั่น ปั่นปั่นอร่อยทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ตบด้วยไอศครีมของโปรดเด็ก อันนี้รสอะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่กับวานิลา
อ๋อ โอเค เป็นไงรสชาติเป็นไง
วิปปิ้งครีมอร่อยมาก
วิปปิ้งครีมอร่อยมากเหรอ โอเค
นี่มาพังงาอย่าลืมมากินร้านครัวผู้พันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปั่นปั่น เอส เค เอ็กซ์ ด้วยนะคะ